พี่น้อง มื้อนี้ยายก็มาเบิ่งสวนยาง ว่าสิมาเปิดหน้ายางว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ฝนก็ตกบ่เซา กะโปะกะเปะกะซาดไส้อยู่ พี่น้อง ฝนตกบ่เซา เฮ็ดจั่งใดสิได้กรีด พ่อใหญ่ว่า อย่าฟ้าวกรีดเถาะยายว่าซั่น ให้ฝนสีเซาๆ ซาๆ ค่อยกรีด คร้านแล่นนำฝนว่าซั่น พี่น้อง กะโปะยาง กะน้ำเต็มอยู่ เลยว่าสิบ่ทันกรีดยางก็ได้ มาเล่นสวนยาง มาเบิ่งสวนยาง ฝนตกบ่หยุดจักเทื่อพี่น้อง ว่าสิเปิด ว่าสิแขวนโปะ กรีดได้ 2-3 ปีแล้วล่ะจ้ะ มันหั่นฝนตกบ่เซาก็เลยว่าบ่ทันได้เฮ็ด ก็มีถังน้ำหมักไว้พร้อมนี่พี่น้อง คันได้มา อิหยังได้แนวนี้ เฮาได้แนวนั้นแนวนี้ เฮาเอามาแต่ไฮ่แต่นา เฮาก็มาหมักไว้นี่ โอ้ ยางพี่น้อง สวนยางก็ทันได้ตัดหญ้า ฮกกะฮก น้ำหมักเฮ็ดไว้ 2-3 ปีแล้วพี่น้อง บ่เหม็นดอก เอาบักหอยเอาหยังมาใส่บ่เหม็น เฮาก็ใส่กากน้ำตาล สวนยาง ชีวิตชาวชนบทนะจ๊ะพี่น้อง เฮ็ดเบิดซุแนวละ อันใดสิได้เงินได้คำ เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ให้โตมา จนเฒ่าปานนี้ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน กรีดยางนี่ล่ะ ส่งลูกเรียนจบปริญญา พี่น้อง เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้วเฮาก็มากรีดยาง แนวใดสิได้เงินก็เฮ็ดเบิดเลยพี่น้อง แนวใดสิได้เงินได้คำเฮาก็เฮ็ดเบิด ปลูกหน่อไม้หน่อมีไว้ข้างฮั้วข้างฮาวยามนั้นเฮาก็ได้เก็บกิน พี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้า ว่าสิกรีดยาง กะโปะกะซากกะซ่าอยู่ซุหม่อง บ่ทันได้เฮ็ด สองเฒ่าจ้ะ พ่อใหญ่ว่า โอ้ย จั่งค่อยเฮ็ดเถาะเนาะยาย ว่าซั่น แม่นกรีดมันก็แล่นนำฝนพี่น้อง มันเอาบ่ทัน เฮากรีดแล้วมันก็แล่นนำฝน คันฝนตกมาอันเฮากรีดไว้นี่ มันก็จะละลายไปโลด เฮาหยอดกรดบ่ทัน หยอดน้ำกรดบ่ทัน พี่น้อง <laughs> น้ำเต็มหม้อกอกเลย มันก็เทออก พี่น้อง เทออก น้ำเต็มหม้อกอกอยู่ พี่น้องเอ้ย ไปเทปูยาง เอา อันนี้ก็เอาบ่เบิดพี่น้อง <laughs> อันเมี่ยง เก็บบ่เบิด เก็บบ่เบิด คลิปนี้ก็บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีจ้า